ไม่กว้างมัน
เล่มน้อยท่านเลยปู
ไม่แข็ง เอาเลยวะ แต่หาตัดพาเนาะ
ค้างเขานี่เดี๋ยว งามกอตรงด้านงามกอ
เอ เดี๋ยวผมเฮ็ดได้มาซื้อไม้เพ่เขาได้แปลงห้างตรงอ่ะ ไม่ซื้อดิ
เนี่ย เออดีไอ้ดีว่ะ มันเท่ แต่เล็กเอา10 เล่มนะเอารุ่นนี้ด้วยเนาะ เอาแปลงไม่คว้างมัน
แปลงตรงนะ
นี่เขาเอาแต่เล่มไงอ่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour ครับ วันนี้นะครับหมู่เฮาทีมงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายมีภารกิจพิเศษ นั่นก็คือเฮาได้มา ตัดไม้ฮวกนะฮะเฮาติดต่อซื้อไม้ฮวกไว้สำหรับที่จะไปทำเป็นโต๊ะตังเป็นม้านั่งไว้ฮื้อหมู่แม่ๆแล้วก็สมาชิกที่ แวะเวียนมา ทำกิจกรรมที่เขตห้ามล่าหนองเล็งทรายของเฮาได้มีแคร่มีมานั่งไว้นั่งทำกิจกรรมนั่งกินข้าวต้อนกันฮะตอนนี้ทีมงานนำโดยป้าป้าแล้วก็พี่เสมนะฮะแล้วก็ปีนิวัฒน์ แล้วก็มี น้องเคนแล้วก็ น้องบัตร มาช่วยกันตัดครับวันนี้เฮามาที่สวนของ ปอเทียนนะฮะโดยการติดต่อของแม่บัวแก้วปอทรงก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเป็นแม่ของเปื่อนกุ้งของเฮานะได้ ติดต่อฮือแล้วก็ได้ราคาพิเศษนะฮะในการซื้อไม้ไผ่ในรอบนี้แล้วก็ยังแถมฮือแถม10 เล่มนะเฮาสั่งไว้100 เล่มนะฮะตอนนี้เฮาสามารถเอาไปได้แค่50 เล่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวแถม50ก็มาเอาที่หลัง แผนการทำงานในวันนี้เฮาจะมีการขนไม้นะฮะ ไปเตรียมสำหรับการทำแคร่แล้วก็มานั่งนะฮะ เนี่ยมาดูบรรยากาศการตัดนะฮะตอนนี้เฮาตัดไปแล้ว50 เล่มนะแล้วก็แถม10 เล่มสุดท้ายนี่เขาจะเป็นเล่มแถมนะฮะ อันนี้ก็คือ พี่เสมครับนี่ สวัสดีครับนี่ วันนี้ภารกิจพิเศษนะครับเนาะ และเดี๋ยวเขาจะติดตามการทำแคร่ด้วยการออกแบบกันน่าจะเป็นทีมงานของทีมนี้แหละครับผมสวัสดีครับเป็นนิวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้ปอปาเน้นแล้วว่าไม่แถมนี่ขอไส้น้อยนะครับเนาะ
อ่าฮะ
นี่
ไปทำตง
ทำตรงนะฮะ
ทำข้าว
ในการออกแบบก็คงจะต้องเป็นผู้มีประสบการณ์นะฮะทั้งพี่เสมทั้งปอปาแล้วก็เป็นนิวัฒน์จะช่วยกันออกแบบนะครับ แล้วเดี๋ยวมูเขาจะช่วยกันแปลงผมก็คงจะเป็นลูกมือด้วยนะครับ เรียนรู้ด้วยกันนะครับน้องเคนนะครับนี่ สวนนี้จะอยู่แม่จั่วครับ แม่จั่วใต้ ผมกำลังหาเข้ามา สวนนี้เป็นครั้งแรกนะเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วย ไม้ฮวกนะฮะแหมน้อยนี่ถ้ามีโครงการที่จะ มีก่อสร้างอะไรอย่างที่ต้องใจไม้ไผ่ก็คงจะมาใจบริการสวนแถวนี้แล้วครับผม อันนี้ครับด้านในสุดของเฮานะฮะ น้องบัดกับ ป้าป้ากำลังตัดอยู่นะฮะ สวัสดีครับป้าป้าครับ
ครับผม
นี่ครับ ในการตัดนี้เขาพอจะได้ว่าไม่แก่ไม่อ่อนป่ะ
โอ้ไม่แก่มันจะออกแดงๆครับ
ออกแดงๆอ๋อพอสีมันเนาะ
ข้อสีมันครับ
ครับ ฮะคือผมมาเลือกเองนี่อาจจะได้เป็นไม่อ่อนซะส่วนใหญ่นะฮะ นี่ต้องเป็นผู้มีประสบการณ์แบบนี้นะครับในการตัด รัดนี่เป็นรัดแถมนะฮะ โอเค เดี๋ยวภารกิจของเขาคงจะขนไปไว้ที่เขตห้ามล่านะครับเนาะ
ครับผม
หลังจากนั้นก็จะวางแผนการ ทำแค่โต๊ะมานั่งแล้วแต่ ก็เป็นการอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามครับการทำงานของทีมงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายเขา ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยครับผมก็ ถ้าจะได้นะฮะ ถ้าถึงขั้นตอนการทำแคร่มานั่ง เรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์ของเขาจะพร้อมหรือบ่พร้อมจะได้และจะสร้างมันออกมาเป็นรูปร่างจะได้และการออกแบบมานั่งของเขาจะออกมาเป็นแบบไหนก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ